โอ้มาฮอดเขตป่าที่บ่าวตุ้มหวังไว้เนาะพี่น้อง เคยมาหาเผิ่งเด้อรอนี่ ป้ายนี่บ่ทันได้มีติดจักเทื่อที่เคยมาเที่ยวนี่เห็นป้ายแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นเขียนว่าหยังอันนี้ ห้ามเข้า หากินทุกชนิด ทุกชนิด โอ้เพิ่นบ่ให้เข้าป่าเพิ่นพี่น้อง มีความผิดแล้วคันเข้าไป ป่านี่ใหญ่เด้พี่น้องเผิ่งก็เคยมีเคยมา ไกลแล้วครับมื้อนี้ โอ้ย ไปลองส่องเบิ่งพี่น้อง แต่ย่านได้เมื่อบ้านมือเปล่าอยู่มื้อนี้พอต่อสอง ห้างบ่ได้จ้าห้าง สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผม หักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวตุ้มออกมาหาต่อ มาไกลแล้วครับพี่น้องพอต่อห้างแรกเลย มันอยู่ในสวนเพิ่นเนาะครับห้างใหญ่เด้คันเอาก็แป๊บเดียวเนาะก็บ่ทันเห็นเจ้าของเรือนเพิ่นว่าสิไปขอบ่เห็นเจ้าของเรือนเพิ่นเนาะ ก็เลย มาอีกขี่มาเรื่อยๆก็มาพ้ออยู่หม้องสวนยางเนาะพี่น้อง สวนยางว่าสิเข้าไปขอเพิ่นคือกันเข้าไปแล้วๆเพิ่น มีธงแล้วเนาะครับปักอยู่ต้นที่มันมีตอเลยนะก็เลยบ่ไปขอเพิ่นเลยเพราะว่าก็รู้ว่าเพิ่นก็ต้องหวงแล้วเนาะเพิ่นปักธงไว้แล้วเนาะครับ ทีนี้ก็มาเรื่อยๆมาไกลแล้วพี่น้องตอนนี้ เริ่มหิวข้าวแล้วมาจอดพักอยู่ตรงนี้แหละครับตรงที่ยืนเว้าอยู่นี่แหละครับพี่น้อง หิวข้าว ก็เลยกินขนมกินนมแล้วก็สิไปต่อพี่น้องต่อบ่มีเลยละแบบนี้มาไกลแล้วครับ30บ่ถึงประมาณ20กิโลแล้วพี่น้อง เป็นจั่งใดยังสิได้ต่อมื้อนี้ แต่งของมาอย่างดีเด้พี่น้องเอากระเป๋าเอาสุดเอาหยังมาหมดทุกอย่างเด้ สุดก็เอามา ละแวกนี้ครับโอ้ทำเลดีหลาย ส่องกล้องบ่พ้อแม่ต่อจักแม่เนาะครับ มื้อนี้เราก็เห็นแม่ต่อสองสายกับพ้อต่อสองหั้งเลย เดี๋ยว กลับออกไปเนาะครับไป หาทางโค้งกลับบ้านเนาะครับผมมันแล้งปีนี้พี่น้องช่วงเดือน พฤษภามันแล้งครับผมเมษามันแล้งแห้งจั่งซี้นะครับต่อมันบ่หลายครับมันอึด สุปีนี้โอ้บ่าวตุ้มได้หลายเด้ปีหนึ่งนี่ได้หลายครับปีนี้เราก็ได้ต่อประมาณ10กว่าหั้งหนึ่งพี่น้อง ไปกันครับไปหาเอาพี่น้องหาเที่ยพ้อเนาะ ขี่รถมานำทางนี่เนาะพี่น้องเนาะส่องกล้องขึ้นมาป่านี่แหละต่อหยอดลงนี่เด้อพี่น้อง หยอดวึดหยอดวึดลงเลย เดี๋ยวขอไปเบิ่งครับ โอ้เป็นเฮียนคนสวนเขาเจ้าตัวนี่พี่น้อง อู้เดี๋ยวครับเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็น บ่ครับปลายมือบ่าวตุ้มเด้อห้างต่อเห็นบ่ครับ โอ้ใหญ่แล้วพี่น้อง หันขึ้นเอาเขาเจ้าสิบ่ว่าบ่น้อ นะเราต้องไปขอเขาเจ้าครับเราจั่งค่อยมาเอาเนาะ ขอได้เราค่อยเอาครับ มันอยู่สวนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับไปขอเพิ่นเบิ่งก่อน ก็ขี่รถเลาะทางมาเรื่อยเนาะครับพี่น้องพูน อยู่สวนยางสวนฝุ่นเด้อพี่น้อง ว่าตุ่มเขาไปแล้วเนาะ บ่ได้ถามยากครับมัดผ้าใส่ต้นยางไว้เลยครับสีชมพูครับห้างต่ออยู่หั่นเนาะบ่าวตุ้มก็บ่เลยบ่เข้าไปเบิ่งพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบ่ได้เนาะเข้าไปเพิ่นก็สิว่ามาเอาของเพิ่นครับ ก็เลยก็สิไปนี่แหละครับไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็ออกจากบ้านมาไกลแล้วประมาณ10 กิโลครับพอต่อ2ห้างแล้วยังบ่ได้จักห้างเลยพี่น้อง ก็พยายามหาให้พี่ให้น้องเบิ่งก็เตรียมชุดมาพร้อมเลยนะครับนี่ เอาชุดมาพร้อมเอาอุปกรณ์มาพร้อมเลยนะครับ ถ้าพ่อก็สิได้เอาหวังว่าสิพ้อจักห้างที่แบบว่า บ่อยู่ในสวนเพิ่นนะครับผม ไปครับ พุ่นเด้อพี่น้องบ่าวตุ่มจอดอยู่พุ่นเด้อหันเป็นทางหินเนาะ ตอนแท่งเขาป่ามานี่เนาะบัดที่นี่ ระยะจากฝุ่นมาหาต้นขามต้นนี้เนาะครับพี่น้องมันไกลเนาะ ตอมันลงต้นขามนี่เนาะครับเบิ่งแล้วหยดหยอดลงนี่เนาะเดี๋ยวเราเอากระเป๋าไปพร้อมเลยพี่น้อง มันอาจจะแพงเนาะเถียงหน้าเถียงนี่ครับบ่มีคนอยู่ครับผม ไป ไปพี่น้องขี่รถไปเบิ่งเลยเฮา ยางมันเมื่อยครับมันไกลเนาะลองขี่รถเข้าไปเถียงเพิ่นเลย ให้บ่ให้จั่งใดมีคนหวงจั่งใดเฮาก็ว่ากันทีหลังเนาะพี่น้องจั่งใดเฮาก็มาหาแล้ว บ่ให้เฮาก็ไปครับคันให้เฮา บ่มีคนว่าหยังเฮาก็เอาครับพี่น้อง อู้ทางไปยากพี่น้อง เข้าไปเบิ่ง เจ้า ของเจ้าเดียวกัน เจ้าแพงบ่ได้เด้อพี่น้องเจ้าแพงบ่แพงเฮาก็ลุยโลด เห็นบ่ครับ ตัวห้าง ว่าเจ้าของเดียวกันบ่เนาะ ไปเบิ่งก่อนครับพี่น้อง คนเขาเจ้าอยู่ดอกผมว่า ฮอดแล้ว เพิ่นนอนบ่นี่ ต้นนี้แหละพี่น้องคิดว่า โอ้ย ฮังน้อยๆหนึ่ง หั่นพี่น้อง โอ้ย ฮังน้อยบ่คุ้มดอกครับ ปลายมือบ่าวตุ้มมันโลด โอ้ย ฮังน้อยแฮงพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ นั่นล่ะ โอ้ บ่คุ้มพี่น้อง ฮังที่3แล้ว เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ซูมให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง นี่นะครับ กลางจอนี่เด้อพี่น้อง โอ้ย ฮังน้อยแฮงบ่คุ้มดอกครับ จงไว้ก่อน บ่คุ้มขึ้นครับ ย้านเพิ่นมาเห็นพร้อมละ ไป ฮังน้อยแฮง ครับพี่น้อง เข้าไปเบิ่งแล้วเนาะ ก็ออกมาเนาะครับ มันบ่คุ้มเด้อพี่น้อง บ่าวตุ้มเลยออกมา รออีกเดือนหนึ่งนะครับ ยังค่อยกลับมาเบิ่งฮังนี่ คันมันยังคนบ่ทันเอาเนาะ เฮาก็เอานะครับ อีกเดือนหนึ่ง เดี๋ยวเฮาเข้าไปหาทางในป่านี่ลองเบิ่งพี่น้อง แสดงว่าละแวกนี้มันมีต่อเนาะ เฮาเข้าไปข้างสวนยางเป็นดอนอยู่นั่นเนาะ บ่าวตุ้มเคยมาหาผึ้งอยู่เด้อพี่น้อง หาเทียมันพ้อนะครับ เฮามาอยู่จุดหม่องสิเนาะ พอมาอยู่จุดหม่องสิปุ๊บ เฮาก็ส่องพี้เลยพี่น้อง นี่เป็นป่าเลย เฮาส่องใส่ยอดไม้เลยครับ ถ้ามีต่อนี่บินแน่นอนครับ เป็นสายเลยล่ะ หาบ่ยากดอกพี่น้อง หาต่อ เดี๋ยวหาหม่องหลีกกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่าบ่าวตุ้มส่องไปแบบใดแน่เนาะครับ เด้อพี่น้อง บ่าวตุ้มสิส่องจากยอดไม้นี่เลยเด้อ ว่าสิมีบ่นะครับ <coughs> บ่เห็นเลยพี่น้อง บ่มีแม่ต่อเลย ปัจจัยหลักของการหาต่อช่วงปีนี้นะครับ มันเป็นปีที่แบบว่ามันแล้งเด้อพี่น้อง น้ำมีส่วนสำคัญครับผม สาน้ำหนองน้ำนี่ครับ ส่วนมากถ้าบ่มีสาน้ำหนองน้ำปีนี้ บ่าวตุ้มสังเกตเบิ่งนี่ สิบ่ค่อยมีต่อเด้อพี่น้อง ใส่เพิ่นก็สิอาศัยน้ำคือกันนะเนาะ ในการดำรงชีวิตของเพิ่น ในการเอาไปอยู่ไปกินเนาะพี่น้อง บ่มีครับละแวกนี้ หาแล้วบ่มีเลยพี่น้อง เดี๋ยวยับ เฮาก็ต้องยับไปอีกเนาะ ยับไปมุมพุ้นอีกครับ โอ้ ทำเลนี่ไหมพี่น้อง เห็นบ่ เป็นทรายป่าเลยเด้อนี่ เฮาอยู่สูงกว่าทราย อยู่ยอดไม้พอดีเนาะครับ เฮาส่องไปนี่มันจะเห็นต่อเลยเด้อ ถ้ามันมีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นอกจากว่าสิบ่มีเด้อนี่ คันถ้ามีนี่ แป๊บเดียวนะครับ บ่ถึง 3 นาทีเห็นเลยเด้อนี่ ส่องกล้อง บินวืนวันวืนวันเห็นเลยล่ะ ถ้าบ่มีก็ไปต่อครับบ่ต้องรอเลย พื้นที่แบบนี้เนาะพี่น้อง ถือว่าทำเลทองเลยแบบ ต้นนี้ครับ ต้นข้างหน้าเพิ่นนี่ นี่ครับ ฮังต่อพี่น้องเห็นเนาะ โอ้ ฮังไงเด้อครับ ฮังต่อพุ่นเด้อ อุ่นต้นอยู่ นะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกับเพิ่น ครับ พี่น้องมื้อนี้ก็ พอต่อไปทั้งหมด4ฮังเนาะครับ พี่น้องเนาะ ก็เอาบ่ได้จักฮังเนาะ ยังบ่ทันได้ไปขอเพิ่น ต้องท่าลุงหน่อย ไปขอเพิ่นนำ ไปนำกันหน่วยกล้าตายครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม